สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้วิชาแรกที่ครูกุ้งจะสอนคือวิชาภาษาไทย ก็ยังอยู่ในเรื่องของคำที่ผสมด้วยสระเอือเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูจะพาเด็กๆเนี่ยไปผสมคำสระเอือที่มีตัวสะกด ตัวสะกดเนี่ยจะอยู่หลังสระใช่ไหมลูกนะจะอยู่ตัวสุดท้ายเลยของคำเด็กๆคงจำได้นะอ่ะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาเนาะวันนี้เราไปฝึกผสมคำสระเอือที่มีตัวสะกดกันดีกว่านะจ๊ะ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คำสระเอือมีตัวสะกด ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระเอือที่มีตัวสะกดกันนะจ๊ะเด็กๆ เกือบ สะกดว่า กอเอือบอเกือบ เคือง สะกดว่า คอเอืองอเคือง เงือก สะกดว่า งอเอือกอเงือก เฉือน สะกดว่า ฉอเอือนอเฉือน เชือก สะกดว่า ชอเอือกอเชือก เดือด สะกดว่า ดอเอือดอเดือด เดือน สะกดว่า ดอเอือนอเดือน เตือน สะกดว่า ตอเอือนอเตือน เทือก สะกดว่า ทอเอือกอเทือก เผือก สะกดว่า ผอเอือกอเผือก เมือง สะกดว่า มอเอืองอเมือง เยือนสะกดว่า ยอเอือนอเยือน เรืองสะกดว่า รอเอืองอเรือง เรือน สะกดว่า รอเอือนอเรือน เลือก สะกดว่า ลอเอือกอเลือก เลือด สะกดว่า รอเอือดอเลือด เด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆได้ฝึกอ่านสะกดคำตามคุณครูกุ้งแล้วใช่ไหม เด็กๆดูหน้าจอตรงนี้นะ คุณครูได้ทำตัวสี เอ่อพยัญชนะตัวสีน้ำเงินเอาไว้ เห็นไหมลูก เห็นนะทุกคำเลย พยัญชนะเหล่านี้แหละคือตัวสะกดนะคะ เด็กๆซึ่งตัวสะกดเนี่ยจะอยู่หลังสระนะคะ คำว่าเกือบตัวสะกดคือบอใบไม้ คำว่าเคือง ตัวสะกดคืององู คำว่าเงือก ตัวสะกดคือกอไก่ คำว่าเฉือน ตัวสะกดคือนอหนู คำว่าเชือก ตัวสะกดคือกอไก่ คำว่าเดือด ตัวสะกดคือดอเด็ก คำว่าเดือน ตัวสะกดคือนอหนู คำว่าเตือน ตัวสะกดคือ นอหนู เรามาอ่านสะกดคำอีกหนึ่งรอบนะคะ กอเอือบอเกือบ อ่านตามครูนะ คอเอืองอเคือง งอเอือกอเงือก ชอเอือนอเฉือน ชอเอือกอเชือก ดอเอือดอเดือด ดอเอือนอเดือน ตอเอือนอเตือน ดูต่อไป คำว่าเทือกมีกอไก่เป็นตัวสะกด คำว่าเผือกมีกอไก่เป็นตัวสะกดคำว่าเมืองมีงองูเป็นตัวสะกดคำว่าเยือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดคำว่าเรืองมีงองูเป็น ตัวสะกดคำว่าเรือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดคำว่าเลือกมีกอไก่เป็นตัวสะกดคำว่าเลือด มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะเรามาฝึกอ่านสะกดคำพร้อมครูอีกหนึ่งรอบนะคะทอเอือกอเทือก ผอเอือกอเผือก มอเอืองอเมือง ยอเอือนอเยือน รอเอืองอเรือง รอเอือนอเรือน ลอเอือกอเลือก ลอเอือดอเลือด เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านทบทวนนะคะ การบ้านสำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆให้เด็กๆคัดคำสระเอือที่มีตัวสะกดทั้งหมด สิบหก คำนะคะ เด็กๆ งานนี้พิเศษหน่อยนะ ให้เด็กๆเนี่ยใช้ดินสอสีสีอะไรก็ได้นะคะ เขียนเอ่อใช้ดินสอสีเนี่ยเขียนคำเอ่อเขียนพยัญชนะตัวสะกดเห็นไหม คุณครูใช้สีน้ำเงิน เขียนตัวสะกดใช่ไหมลูก ดังนั้นหนูใช้สีอะไรก็ได้นะ เขียนเอ่อคำพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดมานะคะ เด็กๆอย่าลืมล่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเดี๋ยวฝึกฝึกอ่านแล้วก็อัดคลิปการอ่านส่งคุณครูด้วยนะ งานนี้ถ้าใครเสร็จวันนี้อ่านได้แล้วก็ส่งวันนี้นะ ถ้าใครยังไม่เสร็จหรือยังไม่มีเวลาหรือยังอ่านไม่ได้ ก็ส่งไม่เกินวันศุกร์นะคะ บ๊ายบาย และเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้า